สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการบัดกรีให้เชื่อมติดง่าย คือให้เราแต้มลวด ไปที่หัวแร้งก่อนแล้วจากนั้นเราก็ไปแต้มที่ลวดที่เราต้องการเชื่อม แล้วก็มาประกบกับชิ้นงานที่เราจะเชื่อมให้ติดกัน แบบนี้มันจะช่วยให้การเชื่อม ติดง่าย ดูนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเชื่อมอีกอันหนึ่งนะครับ นี่มันขาด ผมจะจิ้มเข้าไปในน้ำยาประสานก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาตะกั่วบัดกรีมาแต้มที่ปลายลวด ให้มัน ติดอยู่นิดหนึ่ง จากนั้นก็ ใช้ตะกั่ว เพิ่มตะกั่วอีกนิดหนึ่งแล้วก็มาประกบกับชิ้นงานที่เราต้องการเชื่อมให้มันติดกัน นี่ครับก็ง่ายๆครับ นี่ครับเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคมาใช้ดู นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ